ในการพัฒนาประเทศนั้น จำเป็นต้องทำตามลำดับขั้น เริ่มด้วยการสร้างพื้นฐาน คือความมีกินมีใช้ของประชาชนก่อน ด้วยวิธีการที่ประหยัด ระมัดระวัง แต่ถูกต้องตามหลักวิชา เมื่อพื้นฐานเกิดขึ้นมั่นคงพอควรแล้ว จึงค่อยสร้างเสริมความเจริญขั้นที่สูงขึ้นตามลำดับต่อไป
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน พอหวังสูงจนเกินไป กลับเป็นทุกข์ท้อแท้ในใจ และดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการปรัชญาชีวิตที่พอเพียงครับ คุณผู้ชมครับ การพัฒนาประเทศมีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตครับ แต่การพัฒนาประเทศให้เกิดความเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืนนั้น เป็นสิ่งสำคัญที่เราทุกคนควรช่วยกัน ก่อร่างสร้างความมั่นคงจากรากฐานสู่อนาคต การพัฒนาประเทศขาดซึ่งระบบที่ยั่งยืน ไม่ต่างอะไรจากใบไม้ที่ไร้ซึ่งทิศทางที่ร่วงลง ดังสถานการณ์ของประเทศในยุคต้มยำกุ้งที่เรารู้จักกันดี ระบบเศรษฐกิจเกิดการบริหารผิดพลาด ทำให้ประเทศชาติเข้าสู่ภาวะที่เสี่ยง เสี่ยงต่อหายนะ วันนี้ผมมีเรื่องราวสถานการณ์ของประเทศเกี่ยวกับความพอเพียง มานำเสนอในตอนที่ชื่อว่า วิถีชีวิตที่พอเพียง เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตภายใต้กระแสโลกาภิวัตน์ครับผู้มีกิเลส ตัณหา มองเห็นความร่ำรวย คือหนทางแห่งความสุข การมีอำนาจเป็นเสมือนเครื่องชี้นำ นำพาทุกสิ่งที่ต้องการ ความโลภกลายเป็นเส้นทางสู่ความทุกข์ในยุคการสื่อสารที่ไร้พรมแดน ถือเป็นยุคทองของประเทศที่กำลังพัฒนา สามารถเปิดกลยุทธ์ แผนการพัฒนาประเทศ แสดงให้เห็นความมั่งคั่ง ความเจริญ ความพร้อม ในการเชื้อเชิญต่างชาติ เดินทางเข้ามาร่วมลงทุน กอบโกยผลประโยชน์นับหมื่นล้าน สร้างฝันที่ยิ่งใหญ่ให้นานาประเทศได้ยอมรับในแผนการพัฒนา เป็นการสร้างระบบทุนนิยมที่มุ่งเน้นความร่ำรวยทางเศรษฐกิจ เป็นการพัฒนาแบบชาติตะวันตก ที่แสวงหาผลกำไรทางการค้า แนวคิดการสร้าง ประเทศ
We will make our partnerships
ให้ยืนอยู่แถวหน้า
deeper,
ในระดับชาติผู้ เจริญด้านวัตถุ
broader, and stronger,
กลายเป็นค่านิยม
because today's threats are no longer confined within national borders.
แพร่ กระจายวิธี คิด ข้ามสู่ นักวิชาการชาติตะวันออก เสมือนไฟลามทุ่ง ลุกไหม้กระจายสู่แผนการบริหารประเทศ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ประเทศไทย ประกาศตัวเดินเข้าสู่แผนการพัฒนาชาติ ด้านเศรษฐกิจ ตามแนวทางชาติตะวันตก มุ่งสร้างความร่ำรวยทางเศรษฐกิจ ก่อตั้งสถาบันตลาดหลักทรัพย์ เป็นแห่งเดียว โดยใช้ชื่อว่า ตลาดหลักทรัพย์กรุงเทพ จัดตั้งคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน บี โอ ไอ เพื่อสนับสนุนการลงทุนด้านอุตสาหกรรม สร้างความมั่นใจให้กับต่างชาติ กลยุทธ์จากผู้เชี่ยวชาญต่างแดน ที่มองรูปแบบประเทศที่พัฒนาแล้ว ต้องมีความเจริญจากด้านอุตสาหกรรม เป็นเมือง เป็นประเทศอุตสาหกรรมเท่านั้นถนนทุกสาย มุ่งสู่เมืองใหญ่ ระบบนิเวศ ถูกทำลาย ทุ่งนา กลายเป็นโรงงานผลิตเครื่องจักรกล ผืนดิน ภูเขา ถูกขุด เจาะ แสวงหาแหล่งทรัพยากร แปรรูปสนองตอบกิเลสผู้คนในสังคมการพัฒนาประเทศ เจริญเติบโตได้จริง เป็นความเติบโตที่ต้องแลกกับการสูญเสีย ป่า ทรัพยากรธรรมชาติถูกทำลาย สัตว์บางชนิด ต้องล้มหาย สูญพันธุ์ ไร้ที่อยู่อาศัย เมืองกลายเป็นเมืองคอนกรีต ถูกเติมแต่งด้วยแสงไฟทุกเฉดสีการเชื้อเชิญมุ่งสู่ความร่ำรวย เกิดขึ้นทุกหนแห่ง ประเทศ เดินหน้าเข้าสู่เวทีโลก ประกาศจุดยืน เป็นเสือเศรษฐกิจ เสือตัวใหม่ ที่พร้อมจะต่อกรกับอารยะนานาประเทศ ขณะที่คนในชาติ เพลิดเพลินกับเศรษฐกิจ ที่โตพุ่งทะยาน ธุรกิจสถาบันการเงิน เกิดขึ้นมากมาย พื้นที่ว่าง ถูกนำมาสร้างเป็นที่อยู่อาศัย ชีวิตผู้คน ยืนอยู่บนความฟุ้งเฟ้อ กิเลส เกิดเป็นความอยาก ไม่มีเงิน อยากได้ ปล่อยกู้ กู้สนองตัณหา เศรษฐกิจที่โตแต่ภายนอก ไร้รากฐานที่ยึดเหนี่ยว ไม่ต่างจากฟองสบู่ เมื่อโตก็ต้องแตก การเติบโตของเศรษฐกิจ ต้องก้าวสู่วิกฤตขั้นแตกหักที่หนีไม่พ้น เช้าวันที่สองกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ รัฐบาล ประกาศค่าเงินบาทลอยตัว เพื่อแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจให้รอดพ้น กลับทำให้ค่าเงินบาทอ่อนตัวลงต่อเนื่อง จากเดิม ยี่สิบห้าบาทหกสิบสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ ลดลงเรื่อยต่ำสุด จนแตะที่ ห้าสิบห้าบาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ธุรกิจเอกชน ที่เคยรุ่งเรือง บ้านจัดสรร อุตสาหกรรมก่อสร้าง สถาบันการเงิน ต้องล้มระเนระนาด หลายแห่งกลายเป็นหนี้ พนักงาน ถูกปลด กลายเป็นคนว่างงาน ด้วยเวลาเพียงไม่กี่ปีที่เพลิดเพลินอยู่กับความฟุ้งเฟ้อ แสงไฟที่เคยเจิดจรัสต้องดับวูบ ชีวิตผู้คน ต้องล้มจาก ไม่สามารถแบกภาระหนี้ที่เกินตัวเอาไว้ได้ การจะเป็นเสือนั้นไม่สำคัญ สำคัญอยู่ที่เรามีเศรษฐกิจแบบพอมีพอกิน แบบพอมีพอกินนั้นหมายความว่า อุ้มชูตัวเองได้ ให้มีพอเพียงกับตัวเอง อันนี้ก็เคยบอกว่า ความพอเพียงนี้ไม่ได้หมายความว่าทุกครอบครัวจะต้องผลิตอาหารของตัว จะต้องทอผ้าใส่เอง อย่างนั้นมันเกินไป แต่ว่าในหมู่บ้านหรือในอำเภอ จะต้องมีความพอเพียงพอสมควร บางสิ่งบางอย่างที่ผลิตได้มากกว่าความต้องการ ก็ขายได้ แต่ขายในที่ไม่ห่างไกลเท่าไหร่ ไม่ต้องเสียค่าขนส่งมากนัก เหมือนสายฝนโปรยปลายพาดผ่านชุบชีวิต ให้ผู้มีสติปัญญา เดินผ่านวิกฤตสู่เส้นทางสว่าง ทางสายกลางให้เกิดความพอเพียง พระราชดำรัสจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงออกมาเตือนสติ ให้คนไทยทั้งชาติ ตื่นจากฝัน ชี้ให้เห็นแนวทางจริง การปฏิบัติตนของคนในสังคม ทุกระดับชั้น จนถึงภาครัฐ ในการพัฒนาบริหารที่ต้องคำนึงถึงหลักธรรม ความพอดี ไม่เกินตัว เพื่อให้รอดพ้น และสามารถดำรงอยู่ยั่งยืน ภายใต้กระแสโลกาภิวัตน์และความเปลี่ยนแปลงต่างๆทางสังคม
และดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ
หลังปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ คำว่าพอเพียง กลายเป็นวลี กระแสสังคมที่ทุกคนต่างพูดถึง แต่การน้อมนำไปปฏิบัติ จะมีสักกี่คนที่เข้าถึง และเข้าใจอย่างแท้จริง ในขณะที่ระบบทุนนิยม ยังคงถูกขับเคลื่อน เงินและความร่ำรวยยังเป็นเป้าหมายสูงสุดของชีวิต ความสุขจากการฟุ้งเฟ้อยังคงต่อยอด แสดงอวด แข่งขันอยู่ให้เห็น
ใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดี ไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้
คือผมว่ามันเกินวิกฤตมาแล้วไปดูตอนนี้นะคนทิ้งนากันหมดไทยเนี่ยเป็นเมืองผลิตอาหารทั่วโลกเขาตั้งองค์การขึ้นมาชื่อ เอฟ เอ โอ นะกังวลเลยว่าไทยเนี่ยจะทิ้งการผลิตอาหารเพราะว่าเรากินเราผลิตเหลือกินข้าวปลาอาหารนี่เรากินบริโภคอยู่ในประเทศบางอย่างแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เองบางอย่างก็ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นส่งไปให้เพื่อนร่วมโลกได้กินเพราะนั้นทั่วโลกเขาก็อยากจะให้เราเนี่ยรักษาความมั่นคงด้านการผลิตอาหารไว้ ความมั่นคงด้านอาหารจะเกิดได้ตัวคนผลิตเกษตรกรนี่ต้องมั่นคง สองแผ่นดินนี่ต้องสมบูรณ์ สามน้ำต้องสมบูรณ์ สี่สภาพแวดล้อมต้องสมบูรณ์ไม่ใช่พายุพัดน้ำท่วมฝนแรงอย่างนี้มันไปไม่รอดเพราะฉะนั้นสภาพแวดล้อมก็ต้องสมบูรณ์ ขณะนี้เกษตรกรเจ๊งก็อพยพทิ้งนาทิ้งนา เกษตรกรรุ่นลูกหลานที่จะสืบทอดอาชีพขณะนี้มีไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปถามไปทำการเซอร์เวย์ดูได้เลยทั้งประเทศที่เป็นเกษตรกรเนี่ย ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นซึ่งคุยได้ว่าอาชีพเกษตรกรนี้จะมั่งคั่งยั่งยืนไปจนถึงลูกและหลานมีไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยืนยัน เพราะฉะนั้นความมั่นคงของเกษตรกรขณะนี้มันไม่เหลือมันยังทิ้งนาทิ้งไร่ทิ้งสวนทิ้งอาชีพประมงไปดูประมงขนาดเล็กคนทิ้งอาชีพประมงเพราะว่าไม่คุ้มค่าน้ำมัน นะตั้งแต่ยอดเขาไปจนถึงในทะเลขณะนี้อาชีพคนผลิตอาหารป้อนเรานั้นไม่เหลือแล้วครับ ก็จะต้องไปอพยพจากที่ไหนกันมาก็ไม่รู้ซึ่งสุดท้ายก็จะเหลือไม่กี่คนไอ้ที่สำคัญแผ่นดินมันไม่เหลืออะไรแล้ว แผ่นน้ำมันก็ไม่เหลืออาหารให้กินแล้วต้องอพยพไปจับปลาไกลลิบเลย ตกลงข้าวก็ไม่มีเหลือคอยดูนะก็จะถูกเบียดที่นาจะถูกเบียดด้วยพืชอื่นๆด้วยกิจกรรมอุตสาหกรรมกิจกรรมพืชอุตสาหกรรมเข้าไปเบียดเข้าไปแทรกหมดมันจะไม่เหลือที่นาให้ปลาได้อยู่ให้ข้าวได้อยู่อีกแล้วคอยดูจะเหลือไม่เท่าไหร่ และที่สำคัญที่สุดก็คือพื้นที่ชายฝั่งทะเลกำลังถูกทำลายและเปลี่ยนแปลงไปอย่างหนัก นะ คนก็ไม่เอา แผ่นดินก็ถูกเปลี่ยนไปใช้ประโยชน์อื่น ท้องฟ้าก็แปรปรวน ใช่ไหม ขณะนี้เดือนนี้เป็นเดือนที่เดือนสิบสอง เดือนสิบเอ็ดน้ำนองเดือนสิบสองน้ำนองเต็มตลิ่งถูกไหมครับไปดูครับในประเทศไทยขนาดนี้ ข่าวออกเมื่อวานนี้เองว่า แม่น้ำบางปะกงแม่น้ำ เจ้าพระยาแม่น้ำเกือบทุกสายแห้งจนเดินข้ามได้แล้ว ใครจะไปคิดว่า เขตจังหวัด อ่างทองสิงห์บุรีอยุธยาชัยนาท แม่น้ำสายหลักเจ้าพระยานั้นเส้นเลือดใหญ่เนี่ยกำลังแห้ง กลางน้ำนี่มีมีมีเนินทรายเกิดขึ้นเต็มไปหมดแล้วเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองน้ำนองเต็มตลิ่งแต่ขณะนี้ไม่มีน้ำแปลว่าอะไร นี่อันตรายที่สุดแล้วสำหรับความมั่นคงของมนุษย์ ในทะเลไม่ต้องพูดถึงขณะนี้ปลาแทบไม่เหลืออะไรเลยเหลือเรือประมงเล็กๆน้อยๆอยู่ไม่เท่าไหร่ก็ช่วยกันทำลายกันจนหมดนะภูเขาก็ไม่เหลือต้นน้ำไปดูได้เลยตั้งแต่ต้นน้ำป่าสัก พระเจ้าแผ่นดินสร้างเขื่อนป่าสักเราช่วยกันรักษาป่าที่พื้นที่ลุ่มน้ำป่าสักตั้งจังหวัดเลยลงมานะต้นเขื่อนทุกตัวต้นน้ำไปดูได้ทุกจังหวัดโล้นหมดแล้ว แม้กระทั่ง ต้นน้ำใหญ่ที่สุดของของเจ้าพระยาคือ น่านปิงวังยมน่านนี่น่านนี่ใหญ่ที่สุดไปดูจังหวัดน่านนี่โอ้โหคนน่านช่วยกันบวชภูเขาหัวโล้นหมดทั้งจังหวัด นะมันจะไปเหลืออะไร นี่วิกฤต ในบ้านเรานะแน่นอนเมื่อคุณทำลายสภาพแวดล้อมมันก็ส่งผลเรื่อง คนจะเจ็บป่วยเอาไม่ต้องไกล ดูเดือนมีนาคมเนี่ยดูเดือนแค่มกรากุมภามีนาเนี่ยไฟจะไหม้ภูเขาคนไข้จะเพิ่มขึ้นเป็นแปดถึงสิบเท่าพื้นที่ที่อยู่ใกล้ชายเขา ไฟไหม้ป่าจะเกิดเป็นภัยพิบัติอย่างหนัก ถึงขั้นผู้ว่าราชการจังหวัดในจังหวัดสิบกว่าจังหวัดที่อยู่ใกล้เขาจะต้องประกาศเป็นเขตภัยพิบัติหมอกควันแต่คนก็ป่วยเพิ่มขึ้นแปดเท่าสิบเท่า ที่เกิดขึ้นแน่นอน เดี๋ยวจะส่งผลตลอดทุกฤดูกาลขณะนี้มีวิกฤตครบถ้วนหมดแล้ว และวิกฤตอันนี้ส่งผลให้คนอด และแน่นอนมันส่งผลให้คนขัดแย้งกันแย่งแย่งกันสารพัดเลยตอนนี้ กลุ่มหนึ่งก็เดินสู้ไม่ได้ก็ไปเดินขบวนเพื่อจะเอาที่ดินมาเพื่อจะเอาอาหารการกินมามันจะเกิดความขัดแย้งกันรุนแรงและสุดท้ายนะ เฉพาะไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยผมว่าทั่วโลกจะเกิดภาวะสงครามแย่งอาหารกันนี่จะเป็นวิกฤตหนัก หมายถึงน้ำด้วย นะพลังงานยังไม่น่ากลัวเท่ากับอาหารกับน้ำนี่จะเป็นวิกฤตหนักซึ่งจะเป็นชนวนสงครามโลก
เรื่องของ ข้าวยากหมากแพงเศรษฐกิจที่ เอาแน่นอนไม่ได้นะครับแล้วก็การทะเลาะเบาะแว้งของคนในโลกที่เกิดจากการแย่งชิงพื้นที่ แย่งชิงทรัพยากร แย่งชิงสถานที่ที่น่าอยู่ สงบร่มเย็นเหมือนประเทศไทยเนี่ย เพราะคนทั้งโลกก็พากัน เคลื่อนย้ายรวมถึงหาที่ที่น่าอยู่ซึ่งประเทศของเราเป็นประเทศที่น่าอยู่ที่สุดในโลกประเทศหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็เป็นสิ่งที่ เราก็บอกว่าทำไมเราต้องต้องต้องทำเรื่องของ ตามปรัชญาพอเพียงเพราะว่า ถ้าไม่ทำอย่างนั้นแล้วเนี่ย หนึ่งเราจะอยู่ไม่ได้ สองเราจะเป็นประเทศที่เห็นแก่ตัวไปเรื่อยๆแล้วก็สุดท้ายเราจะไม่มีที่อยู่ ซึ่งการทำตามปรัชญาพอเพียงคือเราอยู่ได้รู้เท่าทัน แล้วก็ไม่เป็นเหยื่อใคร เราไม่เอาเปรียบใครแต่ก็อย่าให้ใครมาเอาเปรียบเรานะ รวมถึงเราจะมีที่ยืนบนโลกนี้อย่างสง่างาม เป็นเป็นประเทศที่พึ่งตนเองได้แล้วก็ ใช้บุญใช้ทานเนี่ยไปช่วย เหลือผู้อื่น อันนี้ก็เป็นเป็น เป็นความฝันของพวกเราที่จะ สืบสานพระราชปณิธานของพระองค์ท่านแล้วก็ ทำหน้าที่ของของคนไทยที่ ที่เป็นประโยชน์นะครับพึ่งตนเองได้รู้จักบุญรู้จักทานแล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่น
เมื่อทั้งโลกกำลังเผชิญหน้ากับวิกฤต ทุกชาติต่างมองหาความมั่นคงทางด้านอาหาร ภายใต้แรงขับเคลื่อนของระบบทุนนิยม ผืนดินอันมั่งคั่งด้วยทรัพยากร ทั้งข้าว ปลาและพืชผักเป็นครัวโลกอย่างเมืองไทย คือเป้าหมายของอารยประเทศ ที่ใช้กระแสของแฟชั่นความทันสมัยภายใต้กรอบที่ฟุ้งเฟ้อ สร้างมายาคติ หลอกล่อด้วยมูลค่าที่จอมปลอม เข้าสู่ทุกระดับของสังคม ผู้คนต่างหลุด ไหลไปตามกระแส จนหันหลังให้กับภาคการผลิต และวิถีชีวิตดั้งเดิมของเกษตรกร ทางรอดที่องค์พ่อหลวงของแผ่นดิน ได้ประทานสู่ผู้คนในทุกระดับชั้น เป็นธงชัยในการทวนกระแสสังคม คือแนวทางของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
คือวันนี้เรามองไม่เห็นทางรอดเลยพระเจ้าแผ่นดินองค์นี้มีความรอบรู้มีความรอบคอบมีความระมัดระวังในการที่จะบอกเตือนรัฐบาลเตือนประชาชนบอกแล้วทำให้ดูมาตลอดชีวิตพระองค์ท่าน วันนี้พระองค์ท่านนางอายุตั้งแปดสิบห้าปียังต้องลุกขึ้นมาประกาศแล้วว่า ประเทศไทยมันจะเป็นประชาธิปไตยได้อย่างไร ที่ทะเลาะกันแย่งกันต่างอ้างว่าตัวเองเป็นประชาธิปไตย มันจะเป็นไม่ได้เลยตราบที่ยังมีคนจนไม่มีจะกินกันอยู่คนจะไม่สนใจประชาธิปไตยหรอก จะต้องทำให้คนในประเทศนี้มีกินเพราะว่าวิกฤตอาหารของโลกจะหนักที่สุดคนไทยก็อดอยาก คนยากคนจนเต็มบ้านเต็มเมืองพระองค์ท่านก็จะลุกขึ้นใช้มูลนิธิชัยพัฒนาเนี่ยทำสงครามกับความยากจนความอดอยากของประชาชนพระองค์ท่านบอกเนี่ยถ้าพระองค์ท่านจะลุกขึ้นนำทำก็ตั้งมูลนิธิชัยพัฒนาขึ้นมาจะเอาชัยชนะกับความ ความหายนะของโลกนี่แหละความอดอยากความแห้งแล้ง ความ ทุกข์ทรมานของประชาชนนี่แหละจะต้องลุกขึ้นประกาศชัยชนะด้วยวิถีแห่งความพอเพียงวิถีของกสิกรรมธรรมชาติวิถีของการสร้างป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างขึ้นในทุกอนูของประเทศให้ได้ พระองค์ท่านอายุขนาดนี้แล้วพระองค์ท่านก็ยังทรงงานอยู่ตลอดไม่หยุดแล้วก็นี่แหละก็ยังไม่รู้จะพึ่งใครท่านก็จะต้องลุกขึ้นนำจะจะเป็นผู้นำทำเรื่องนี้อย่างจริงๆจังๆเพิ่งฟังข่าวมาเมื่อวานนี้เอง นะก็ ดูข่าวในทีวีแล้วก็หลายช่องก็รู้สึกว่าเออประทับใจว่าเอาละมันมีทางรอด เมื่อพ่อของแผ่นดินซึ่งคนไทยก็พูดประกาศกันเหลือเกินว่าเคารพนับถือพระองค์ท่านจะช่วยกันทำตามพ่อของแผ่นดินที่บอกที่สอนที่ทำเป็นเป็นแนวทางให้ดูแล้วทุกคนช่วยกันทำตามรู้จักพอซะบ้างรู้จักแบ่งปันเพื่อนซะบ้างไม่ใช่แย่งชิงกันไม่รู้จักเลิก นะรู้จักเอื้อเฟื้อเฟื่อฟายกันรู้จักตั้งตนอยู่ในความลำบาก พระองค์ท่านแล้วถ้าอยู่สบายเสพสุขเสเพกันสะดวกสบายอย่างนี้สังคมจะไปไม่รอด มันต้องตั้งตนอยู่ในความลำบากกุศลธรรมจะเจริญ นะถ้าตั้งตนอยู่ในความลำบากสบายนี่ อกุศลธรรมมันก็จะเจริญความความดีงามจะเสื่อมลงไปเรื่อยๆสังคมจะไม่รอด พระองค์ท่านก็พิสูจน์ให้ดูแล้วว่าพระองค์ท่านก็ยอมลำบากยากเข็นเดินเสด็จพระดำเนินไปทั่วประเทศ นะไปในที่ทุรกันดารยังไงทรงทำให้ดูแล้วเพราะนั้น คนไทยทุกระดับไม่ว่าจะคนยากคนจนคนรวยหรือผู้นำประเทศทุกระดับมันต้อง มัดสำเนียกแล้วก็เดินตามพระองค์ท่านทำตามในสิ่งที่พระองค์ท่านแนะนำผมยังมีความเชื่อมั่นว่าแผ่นดินไทยยังฟื้นตัวได้รวดเร็วแต่คนไทยพร้อมจะตามถ้าเราพบผู้นำที่ชัดเจนและพาเขาไปให้เขารอดพ้นจากภัยพิบัติได้ไม่ใช่นำพาไปเพื่อประโยชน์ตนนะก็ทำพานำพาไปเพื่อประโยชน์สุขของทั้งมหาชนทั้งแผ่นดินสยามนี่แหละ ทุกเราก็จะได้ด้วยถ้าประโยชน์สุขทั้งแผ่นดินมันได้แล้วก็อยู่ในอยู่ในแผ่นดินสยามนี้เราก็มีโดยสารได้ประโยชน์ไปด้วย
ปรัชญาพอเพียงเป็นปรัชญาที่อยู่บนทางสายกลางที่ไม่สุดโต่งสุดขั้ว ไม่ได้แปลว่าทำมากหรือทำน้อย ทางสายกลางก็คือการ คิดดีพูดดีทำดี ทำอย่างไรที่ จะเป็นการที่เราเรียกว่าคิดดีซึ่งก็มีหลักของการ เราต้องแยกแยะให้ออกว่าการคิดดีมันเริ่มจากอะไร ถ้าเริ่มคิดจะให้ก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่มาถูกทางแต่ถ้าเริ่มคิดว่าทำแล้วได้อะไรก็ถือว่าอันนี้เป็นการกลัดกระดุมความคิดเม็ดแรกที่ผิด นั้นการเดินตามบนปรัชญาพอเพียงการไปสู่การมีเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ก็จะต้อง รู้จัก ที่จะแยกแยะว่าอะไรใช่หรือไม่ใช่นะครับไม่ใช่ไปสรุปเอาเองเพราะฉะนั้น ประเทศของเรามีมีที่เราเรียกว่า ผู้ที่เราเรียกว่าสัตบุรุษอยู่ เยอะทีเดียวที่รู้จักเหตุรู้จักผล รู้จักว่าเราจะไปไหนรู้จักว่าตัวเราอยู่ตรงไหนนะครับรู้จักบุคคลรู้จัก ชุมชนของเราว่าเป็นอย่างไร แล้วก็ เราต้อง ตามหาสัตบุรุษนี่แหละที่คอยเป็น เป็นโค้ช ที่คอยจะให้คำแนะนำผู้เล่น ในเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ในในประเทศของเราซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ นั้นเราก็จะเห็นสังคมไทยเป็นสังคมที่ถ้าจะไปสู่การมีเศรษฐกิจพอเพียง เราจะเห็นภาพของการฝึกที่จะ ให้ทุกคนรู้จักประเทศไทย ทั้ง มิติต่างๆทุกมิติเนี่ย ได้อย่าง มีความรู้ลึกซึ้งมากขึ้นนะครับ เราจะเห็นกระบวนการฝึกที่ การจะมีปัญญาทุกคนจะต้องอ่านอะไรทุกคนจะต้องฟังอะไรทุกคนจะต้องดูอะไรทุกคนจะต้องคิดอะไรแล้วก็ทุกคนจะต้องทำอะไร ซึ่งจะเกิดเป็นกิจกรรมที่หลากหลายไม่ใช่การปลูกผักปลูกข้าว หรือไปทำเรื่องของสิ่งแวดล้อมอย่างเดียวนะครับ ปรัชญาพอเพียงไม่ได้ไม่ได้แคบไปแค่นั้นแต่ว่า ความพอเพียง มีมิติที่ ที่ลึกซึ้งแล้วก็ แล้วก็กว้างไกลขอเพียงแต่เปิดใจแล้วก็ ถือว่าทุกคนมีจุดเริ่มที่ที่เท่ากันเสมอกันนะครับ แล้วก็ลงมือฝึกคิดทำร่วมกัน
วันนี้สังคมไทยต้องหันกลับมาทบทวนตัวเองอีกครั้ง ว่าถึงเวลาแล้วหรือยัง ที่เราจะน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้กับชีวิต เลือกที่จะก้าวเดินตามพ่อ เรียนรู้ที่จะปรับกระบวนทัศน์ ปรับวิธีคิด วิธีปฏิบัติ วิธีให้คุณค่า ปรับฐานการมองโลกตามความเป็นจริง ตามกระบวนทัศน์พัฒนาแบบเดิม มาเป็นกระบวนทัศน์แบบเศรษฐกิจพอเพียง คือรู้จักพอประมาณ ร่วมมือมากกว่าแข่งขัน ทำเป็นขั้นเป็นตอน จากเล็กไปหาใหญ่ เลิกใช้เงินนำหน้าปัญญาตามหลัง แต่ใช้ปัญญาและคุณธรรมนำหน้า สร้างสมดุลรอบด้าน ไม่ใช่เอาแต่เศรษฐกิจ แต่รวมถึงสังคม วัฒนธรรม การศึกษา สุขภาพ และสิ่งแวดล้อม
คือเริ่มง่ายๆว่ามีอะไรที่ จ้องจะจะพึ่งคนอื่นจ้องจะจะหาเงินแล้วไปซื้อ เริ่มต้นจากหากินเองหาอยู่เองเป็นเด็กอยู่หอก็ก็ทำอะไรพึ่งตนเองได้ตั้งเยอะแยะ เอาเราไม่มีที่จะปลูกของกินเราก็ทำของใช้พึ่งตนเองก่อนพึ่งตนเองให้ได้แล้วเราจะรู้เลยว่าโอ้โหการที่เราทำอะไรใช้เองได้เนี่ยเช่นเราทำสบู่ใช้เองแล้วเป็นสบู่ที่ไม่ทำลายคลองไม่ทำลายแม่น้ำเราทำยาสระผมใช้เองไม่ทำลายคลองไม่ทำลายแม่น้ำอาบสระไหลลงไปล้างถ้วยล้างชามไหลลงไปน้ำยาของเรานี่แหละมันไปช่วยนำทำให้น้ำในคลองสะอาดขึ้นไปทำให้ปลามีความสุขขึ้น นี่แค่นี้เริ่มต้นจากเรื่องในตัวเราใกล้ที่สุดก่อนเรื่องเล็กๆนี่แหละอย่าดูถูกดูหมิ่นมันบางคนดูหมิ่นเรื่องเล็กๆนี่แหละไอ้ที่เราสระผมทุกวันเนี่ยอาบน้ำทุกวันล้างจานทุกวันเนี่ยกินแล้วทิ้งทรมานขยะ ตัวเองช่วยกันทำลายนี่เริ่มจากเล็กๆอย่างนี้ก่อนอย่าไปคิดการใหญ่แล้วไม่ทำอะไร เริ่มจากเล็กๆพอเราทำเรื่องเล็กๆได้โอ้มันจะเห็นงานใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็ลุกออกไปนอกบ้านไปช่วยคนนอกบ้านไปดูแลคลองดูแลป่าดูแลแม่น้ำดูแลแหล่งอาหารไปดูแลชาวไร่ชาวนาซึ่งผลิตผักผลิตหญ้าป้อนให้เรากินมันก็จะลามออกไปแต่เริ่มจากตัวเรานี่แหละก่อนเราพึ่งตนเองเรื่องง่ายๆแต่คุณไม่ต้องใช้เงิน หลายอย่างไม่ต้องคุณจะไปซื้อคนไทยมันเป็นลูกอีช่างซื้อซื้อมันทุกอย่างเลยล่ะหันมาพึ่งตนเองทำเองได้เครือข่ายนี้เนี่ยเราสอนให้คนพึ่งตนเองตั้งแต่หัวจดเท้าหรือแม้แต่จะออกไปทำไร่ไถนา นะถ้าจะเป็นเกษตรกรก็สามารถพึ่งตนเองได้ไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยซื้อยาเขา มันพิสูจน์ได้ว่าทำได้จริงๆครับแล้วก็เจริญเข้ามันจะมีตั้งหลายขั้นตอนที่เล่าให้ฟังไปแล้วของกินทำยังไงเราจะพึ่งตนเองได้ไม่ใช่จะกินอะไรนิดก็วิ่งตลาดซื้อเขาตะพืชเนี่ย หรือไม่ก็รอรถพุ่มพวงเนี่ยใช่ไหมของใช้นี่ทำได้เองที่อยู่อาศัยนี่เนี่ยตัดไม้ในป่ามาแปรรูปเลื่อยทำกันเองได้แล้วที่นี้ใช่ไหมหรือแม้แต่อากาศบริสุทธิ์ไม่ต้องไปซื้อแอร์ก็ปลูกต้นไม้รอบสักสิบต้นก็ได้แอร์หนึ่งตันแล้วอย่างเงี้ย แอร์อย่างเงี้ย คือทั้งหมดเนี่ยมันต้องมาเรียนรู้เราจะได้มีความรู้รู้แล้วบางคนโอ้ท้อไม่ทำเพียรทำมันก็จะพอเพียงจริง เริ่มเล็กๆแล้วมันจะเอื้อเฟื้อขยายเป็นขั้นก้าวหน้าไปเรื่อยๆถึงเก้าขั้นอย่างที่เราให้ฟังไปแล้ว เริ่มจากตัวเรานี่แหละก่อนแล้วเดี๋ยวคนอื่นเขาเห็นตัวอย่างเขาจะทำตามสังคมไทยเป็นลัทธิเอาอย่างอยู่แล้วเห็นใครดีไม่ได้อยากอยากดีตามนะครับหรือไม่ไปไปเรียนรู้ก็ไปแอบเรียกว่าครูพลักลักจำสังคมไทยมีวัฒนธรรมอันนี้
และนั่นเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตภายใต้สถานการณ์ประเทศในปัจจุบันโดยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คุณผู้ชมครับประเทศชาติของเราผ่านเหตุการณ์ร้ายมาหลายครั้ง ทุกเหตุการณ์เราสามารถเดินผ่านวิกฤตเหล่านั้นมาได้เพราะเรามีองค์เหนือหัว ประมุขของประเทศเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ พระราชดำรัสจากองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวล้วนเป็นความห่วงใยประสบนิกรชาวไทยทั้งชาติ ต้องการให้ทุกคนอยู่กันอย่างมีความสุข และเกิดความรักสามัคคี รายการปรัชญาชีวิตที่พอเพียงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับที่มาของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน พอหวังสูงจนเกินไป กลับเป็นทุกข์ท้อแท้ในใจ และดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ กลับมาเอนกายซบลงแนบอุ่นไอดิน สู่ความเคยชินที่เราเคยหลงลืมไปนาน ก็จะรู้ว่าพื้นดิน ท้องฟ้าหน้าบ้านเรานั้น ที่เป็นของสำคัญเกินสิ่งใดๆอยู่อย่างพอ